ก็จะมากันแล้วซึ่งว่านี้ก็จะเป็นวันหยุดนะคะ ที่ผมกำลังทาสีอยู่นะครับ ใช้แว่นตาว่ายน้ำด้วยคือตลกเลย
ปลอดภัยใช่ไหมครับผม
นะครับ ปลอดภัย
พี่ปื้มหัดทาสี
นี่
ดูผลงานพี่ปื้มทุบ
ดูผลงานพี่ปื้มทุกครับ
แตกเลย
แตกเลย เป็นชิ้นๆเลยนะครับ
<laughs> กระจัด
อันนี้ก็จะคือผงของมันนะครับผง นี่ ดูสีมันนะครับ นี่ สะอาดวิ่งเลยครับ นะครับ สะอาดวิ่งเลย นี่ก็จะคือจักรยานที่ของเราอันนี้ก็จะคือจักรยานของพ่อเราอันนี้ก็จะคือ จักรยานของยายเรา นี่จะเป็นมอเตอร์ไซค์ของพ่อนะคะ พ่อเรา อันนี้จะเป็นมอเตอร์ไซค์ของแม่เรานะคะ อันนี้ก็จะคือจักรยานของเรานะครับ นี่ก็จะคือจักรยานของพี่เรานะครับมันสีดำๆสะท้อนแสงนี่ มีทะเบียนด้วยครับ ของเราก็มีนะครับ ไปดูกัน <laughs> วิ่งเลย นี่ ใครก็มีทะเบียนกันหมด ของแม่เราก็มีนี่ 75 122นะครับ แล้วก็หัวนะครับ นะครับ แต่ยังไม่หมดอายุยังใช้ได้ครับ ดูครับ ไม่ใช่รถคันใหม่นะ รถคันเก่า ใช้มาตั้งนานแล้วนะคะ วันนั้นพี่เราเปลี่ยนยางนะครับ ก็เลยเหนื่อยมากดูครับยางใหม่ ลองขับดูลองดริฟต์ดูแต่ยังไม่สุกนะ เพราะว่ามันเพิ่งเปลี่ยนใหม่ไงยังไม่ได้ใช้นานนะครับ วันนี้ผมก็ ขอลาไปก่อนนะครับแต่เหลืออีกหนึ่งที่เรากำลังล้างมือครับ นะครับ เปิดแว่นตาครับ ดูหน้าหน่อยครับ ดูหน้าหน่อยครับ แต่มีอะไรบังอยู่นะครับ พี่ ดูหน้าดูครับ ดูครับ <laughs> ดูครับทรงผมเท่มาก
ครับ
พี่อาบอกว่าถอยออกนะครับ วันนี้ผมก็จะขอลาไปก่อนนะคะ ไปครับ บ๊ายบาย Thank you.